นิทานอีสปเรื่องไก่ได้พลอย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พ่อไก่กำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารบนลานดิน พ่อไก่ก็ไปเขี่ยเจอพลอยเม็ดงามส่องประกายวิบวับ จึงรำพึงขึ้นว่า นี่ถ้าช่างทองได้พลอยงามเม็ดนี้ เขาคงจะดีใจมาก แต่สำหรับข้าแล้วข้าวแค่เมล็ดเดียวยังมีค่ามากกว่าพลอยเม็ดโตเสียอีก ในที่สุดพ่อไก่ก็เลิกสนใจพลอยเม็ดนั้น หันไปก้มหน้าก้มตาคุ้ยเขี่ยหาอาหารของตนเองต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางสิ่งมีค่าสำหรับคนบางคนเท่านั้น